สวัสดีครับผม เพชรพารวย สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็สิมาสรุป หลังหวยลาวพัฒนาออก วันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกา 2566 ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ หกตัวบนมันออกกัน 08 08 79 สามตัวบนมันก็ออก 879 เลขล่างก็ออก 08 อันนี้มื้อวันศุกร์ มื้อวันพุธนั่นก็ 79 79 ล่างพี่น้อง 79 ล่าง มื้อวันศุกร์ก็ยังมา 79 บน เลขออกตัวเก่าพี่น้องนั่น อันนี้ของมื้อวันพุธที่ 8 นี่ อันนี้ของมื้อวันศุกร์มื้อคืนนี่พี่น้อง ของมื้อวันศุกร์มื้อคืนนี่ พี่น้องโชคหมานบ่น้อ โชคหมานบ่น้อ เอฟซีท่านใดโชคหมานก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ ก็มาเบิ่งว่าสำนักใดเข้าพี่น้อง มาเบิ่งว่าสำนักใดเข้า อาจารย์ใดเข้า เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้อ่านบ่ได้สรุป ก็มาเริ่มกัน ของเซียนสกลงวดแรกก็ยังบ่เข้าพี่น้อง เลขวิ่งรูดก็บ่เข้า เลขวิ่งเลขรูดก็บ่เข้า เมื่อคืนนี่หลุดพี่น้อง เมื่อคืนนี่หลุด บ่เข้า อันนี้ของแอดก็บ่เข้าพี่น้อง บ่เข้า เลขในตาราง 7 กับ 9 ก็บ่ได้จับแล้ว เลขตัวเก่า แต่เลขวิ่งรูดเข้าพี่น้อง เลขวิ่งรูดนี่เข้า 7 อยู่ เข้า 7 มาเน้นที่ 3 3 กับ 7 ให้เน้น 3 เข้า 7 เลขวิ่งรูดเข้า 7 อยู่พี่น้อง เลขออกตัวเก่า เข้าแต่เลขวิ่งรูด ของสุดใจก็บ่เข้าพี่น้อง จับคู่บ่ โอ้ย ปู่จุก ปู่จุกงวดนี้หลุดพี่น้อง เข้ามาต่อเนื่องหกงวดเจ็ดงวด เมื่อคืนนี่หลุด เข้าแต่เลขวิ่ง 2 กับ 7 เข้าแต่ 7 พี่น้อง ให้เน้นติด 7 เลขมันออก 79 เข้าแต่เลขวิ่ง เข้าแต่เลขวิ่งหมด ของหนุ่มสวนยาง เลขวิ่งรูดเข้า 9 9 กับ เข้าทั้ง 9 ทั้ง 0 โอ้ หนุ่มสวนยาง เข้าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้พี่น้อง แอดบ่ได้เบิ่ง บนนี่ 79 นี่เข้าตัวกลับ อันนี้เข้าตัวกลับพี่น้อง เข้าตัวกลับ แต่ล่างเข้าตัวตรง นี่ หนุ่มสวนยาง บนเข้าตัวกลับ ล่างเข้าตัวตรง หนุ่มสวนยาง ล่างเข้าตัวตรง เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย เอฟซีคือโชคหมานเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ 578 ปู่ 578 งวดนี้หลุดหมดพี่น้อง เลขวิ่งก็หลุด จับคู่ก็หลุด ปู่ 578 ของพ่อแหล่ ของพ่อแหล่เข้าล่างตรงๆ พี่น้อง เลขวิ่งรูดมาทั้งบนทั้งล่าง เลขวิ่งรูดมาทั้งบนทั้งล่าง ของพ่อแหล่ เลขวิ่งรูดมาทั้งบนทั้งล่างเลย ส่วนจับคู่เข้า 08 ตรงๆ พี่น้อง ของพ่อแหล่เข้า 08 ตรงๆ พี่น้องโชคหมานบ่น้อ เอา มื้อวันจันทร์เฮาก็สิได้ตามกันต่อ เพิ่นส่งมาให้มื้อนี้ก็ลงมื้อนี้ล่ะพี่น้อง ของสุดใจเข้าตรงๆ เข้าตัวเน้นพร้อมพี่น้อง เข้าตัวเน้นพร้อม เลขวิ่งรูดบนล่างนี่ให้ 8 กับ 1 เน้นที่ 8 เข้า 8 พี่น้อง เข้า 08 ตรงๆ เข้า 08 ตรงๆ พี่น้องท่านใดโชคหมานกะน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ค่าสมุดดินสอนี่ล่ะ ตามนี่ล่ะหมายเลขบัญชี ของสุดใจนี่เข้าตัวเน้นเข้าตรงๆ พร้อม เอาตามนี้ครับผม แคปหน้าจอไว้ ของเซียนป่าตาลก็เข้าตรงๆ พี่น้อง นั่น เบิ่งคลิปตอนแอดสรุปก็ได้ เลขติดศูนย์วันศุกร์ แอดว่ามันสิมา 06 07 08 ย้ำแล้วย้ำอีก ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังตอนสรุปก็ได้ว่าแอดเว้าอย่างไรจังได เลขวันศุกร์อาจสิมาติดศูนย์ 06 07 08 เซียนป่าตาลเข้า 08 ตรงๆ ของพ่อแต้มเข้าตกกลับ เลขวิ่งรูด เลขวิ่งรูด 8 8 กับ 3 เน้นที่ 8 ส่วนจับคู่เข้าตกกลับเป็นตัวเน้นพร้อม ถือว่าเข้า พ่อแต้มให้ไปกลับตลอดทุกงวด ของพ่อแต้มเข้าพี่น้อง ของพ่อแต้มเข้าตกกลับตัวเน้น ของพ่อแต้มก็เข้า ของเซียนกรุงเทพฯ เข้าตกกลับพี่น้อง เข้าตกกลับ ของเซียนกรุงเทพฯเป็นตัวเน้นพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนกรุงเทพฯเข้าอีกแล้ว ต่อเนื่องอีกแล้ว เข้าล่างเป็นตกกลับก็ถือว่าเข้า ของเซียนกรุงเทพฯก็เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เซียนกรุงเทพก็เข้า ของปู่โคราช ปู่โคราชบ่เข้าพี่น้อง บ่เข้าเทิงเลขวิ่งเทิงเลขรูด เทิงเลขวิ่งเทิงจับคู่บ่เข้า ของปู่โคราช ขอโทษขออภัยพี่น้อง ของแม่แหล่ โอ้ย ของแม่แหล่ เลขวิ่งรูดแหม 4 กับ 8 เข้า 8 เข้า 8 เข้าตัวเน้น แต่ว่าจับคู่ก็มีแต่ 96 มีแต่ 96 เลขออก 79 ของแม่แหล่เลขวิ่งเข้า 8 ของปู่ 07 เข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่าง จับคู่บ่เข้า เลขบนวิ่งรูด 7 เลขออก 79 ก็เข้า ล่างออก 08 ล่างวิ่ง 0 ก็เข้า ปู่ 07 เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่าง เซียนนาดี เซียนนาดีบ่เข้าพี่น้อง จับคู่บ่เข้า แต่เลขวิ่งเข้า 9 เน้นที่ 9 เข้า 9 พี่น้อง ของเซียนนาดีเลขวิ่งเข้า 9 จับคู่บ่เข้า ก็คืออย่างเพิ่นเขียนบอกพี่น้อง วิ่งรูด 0 0 9 9 ถ้ารูด 0 ก็ได้ ถ้ารูด 9 ก็ได้ ของเซียนหนองคายเข้าตรงๆ เข้าเต็มๆ พี่น้อง เลขวิ่งรูดนี่มาทั้งบนมาทั้งล่างพี่น้อง 7 กับ 8 มาทั้งบนมาทั้งล่าง ส่วนจับคู่ 07 08 เข้าตัวเน้นพร้อมพี่น้อง เซียนหนองคายเข้าตัวเน้น พี่น้องท่านใดโชคหมานก็ดีใจนำครับ คันโชคคันหมานก็อย่าลืมน้ำใจเด้อพี่น้องเด้อ ค่าสมุดดินสอ ของปู่หนู ของปู่หนู โอ้ย เลขวิ่งแหม เข้า 1 กับ 0 เข้าแต่ 0 จับคู่แหมเป็น 18 ซ้ำ 09 แหม เอ้ย เสียดายเลขออก เลขออก 08 ก็มีแต่ 09 กับ 18 ก็เป็นตัวเน้นพร้อม มันเห็นเป็นเลขมันออก 08 ซะ อ่ะ พี่น้องท่านใดโชคหมานก็ดีใจนำครับผม วันจันทร์เฮาก็ตามกันต่อ สำนักใดเข้า สำนักใดบ่เข้าก็ขอโทษขออภัย เอา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ที่บ่ได้พลาดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของงวดวันจันทร์ แนวทางลาวพัฒนา เพชรพารวย สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้